ສະບາຍ ດີ ພໍ່ແມ່ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາพ้อกันกับสาวกอคือเก่า
ສະບາຍ ດີ พ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้สาวกอสิพาไปหาหน่อไม้
มื้อนี้เราสิไปหาหน่อไม้มาแกงเพลเนาะ ไปกันเลย
ไปเฮาสิไปหาอยู่
สาวก็
เฮาสิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้มาแกงกินเพลเนื่องจากว่าฝนตกเฮาก็เลยบ่ได้ไปไสเฮาก็เลยสิไปหาหน่อไม้
มื้อนี้ก็ฝนตกอีกแล้วเนาะ มีแต่แบบว่าฝนตก ไปบ่ได้ก็
ฝนตกคุมื้อข้าวก็บ่ได้เกี่ยว พี่น้องเอ้ย
นี่สาวกอก็ไปหาหน่อไม้เนาะ
นำมาเลยเนาะ
ตากล้องก็ต้องเบาขนาดนั้น นี่จะแหก
เออ
นี่เราก็มาฮอดป่าหน่อไม้แล้วเนาะ
เฮาก็สิเฮาสิมาหาหน่อไม้สังไผ่แหนงมันมันเหี่ยวมันหน่อมันขึ้นแล้วก็มันก็เหี่ยวนะเฮาก็สิมาก่อเอาแหนงมาเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็อยู่แถวไร่แถวนาอีกแล้ว แต่ว่าเราบ่ได้ไปหาอยู่ป่าดอก
ไป
เปิด
อย่าพ่อ
นี่เราก็มาฮอดกอหน่อไม้แล้วเนาะ เราสิหาเอาแหนงมันไปแกง
หน่อไม้สางไผ่เด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้
นี่สาวกอก็กำลังสิกอเอาแหนงมันมาแกง
เฮาสิก่อเอาแหนงมันเฮาสิก่อเอาแหนงมันโอ้
โอ้ยมีแต่แหนง
มันแหนงบ่งาม
แหนงบ่ใหญ่ปานใดเนาะเนาะแหนง
แหนงบ่ใหญ่แหนงบ่ใหญ่คือบ่เป็นสิอยู่ตรง
นี่ก็คือ
เจ้าก็ถามข้อยก็ถาม
เราสิมา
เจ้าก็ถามข้อยก็ถาม
เอาแหนงมันอยู่ แหนงมันคือว่าสูงหลายเนาะ สาวกอเอาบ่เถิงหรือว่าสิเปลี่ยนข้อยบ่
เอ้าเจ้าสาวกอขอท้องนี่ก็ได้เออเออ
<laughs>
แหนงทำไมถือเฮาก็สิเบิ่งว่าตัวใดกอไหลเฮาก็สิกอแต่ถ้าตัวใดกอ
แหนงมัน แหนงมันก็สิมีประมาณนี้เนาะ แหนงบ่ใหญ่ปานใด
มาใกล้ๆอีกโอ้ยมันสิหินถ่ายได้บ่นะปลูกก็เอาต้นหินโอ้
เราก็สิมาเอากอไม้เนาะ ที่มันก็สิมีกอหลายกอ
มันสิมีหลายกออยู่แต่ว่า
เราสิเอาเบิดแถวนี้
แต่ว่าถ้าตัวใดมันต้มถ้าตัวใดมันเหี่ยมันก็สิบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นำมาเลยเนาะ
มันมันก็สูงอยู่ไหนมันมันหาบ่
มันบ่ทันแตกหลาย
ตัวแตกตัวแตกมันก็เหี่ยวเบิดนะเฮาก็เอาบ่ได้
กำลังกำลัง แต่ว่ามันกำลังแตก
เฮาก็สิมา
นี่เฮากะสิก็เอาไปเรื่อยๆเนาะ
เฮาก็สิเด้อเฮาก็สิกออีกแล้ว
คือว่าแหนงมันก็บ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่าเอาหลายมื้อได้
โอ้โอ้ มัน เด้เด้ต้นโอ้โอ้โอ้
คนมาหาคุมื้อ
โอ้ เฮา
กำลังได้หน่อยหนึ่ง
เฮาก็สิโอ้ โอ้เบิดเลยเบิดเลย
พูนอยู่สูงๆพอ
จะจะพามข่อยนะ โอ้ยยาก
มื้อนี้เราสิแกงซุมกันบ่
มื้อนี้มื้อนี้เฮาแม่มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเฮาสิแกงกินเพล
อืม แกงกินเพลซุมกันเนาะ
แม่นพ่อแม่พี่น้องมากินแกงหน่อไม้นำสาวกอเด้อตอนเพล อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยได้บ่ได้กัน
ตอนเพลสาวกอกะสิแกงหน่อไม้เนาะซุมกัน
มันเหี่ยว
นี่ก็ กำลังมาเนาะหัวหน้าเพิ่นสิมา กอซอย
พูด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  ดูหันหันมันตกอยู่ใน
ใช่ที่ไหน
สาวกอกำลังกอหน่อไม้เนาะ
ก้อนหน่อไม้มาเด้อพี่น้อง มาก้อนหน่อไม้เด้อ โอ้มัน
หัวหน้าแม่เรากำลังหาหน่อไม้เนาะ
ไฟน่ะมันตกอยู่ไสหลายดวง
หัวหน้าแม่ หันอยู่หม่องกลางๆเห็นไหม
ตกอยู่กลาง
เอออุ๊ยตกอยู่กลางหั่น
บอกนี่ติ
หม่องกลางๆหั่น
คือว่าหน่อไม้เราก็หายากแหน่มันตกเข้าไปกลาง
มันมันเหี่ยวมันมัน แหนงมันเออ มันอันนี้อยู่แต่ว่ามันบ่โป่ง อันนี้เหี่ยวมันได้อยู่แต่ว่ามันบ่โป่ง
นี่ก็กำลังไหล ไหลทีละน้อยทีละน้อย
เฮาก็สิไปเบิ่งเฮาก็สิโอ้
แหนงมันก็บ่ค่อยหลายพี่น้อง
มาพี่เฮาสิมากอเบื้อง
นี่เราก็สิมาก่อใหม่เนาะ ในยาล้าง
หญ้าหลายพี่น้องหญ้าหลาย
อีแม่เราอีแม่เราสิมากอเองมื้อนี้ เพราะว่าเฮากอบ่หลายแล้วก็ได้สิกอเอง
ลูกนึงที่เก่าลูกนึง ไง
เฮาก็สิท่าเก็บ
เขาเขาเกี่ยวเลยเกี่ยว
หาเปียก็บ่เห็นเอาสนมัน
จะสิเอาไปเฮ็ดอิหยังไงเนี่ย
ขเม็ด
เฮ็ดคันเบ็ด
อืม ขันเรา
เออไอ้เนี่ยได้สิตัดไม้ไปเฮ็ดคันเบ็ดตึกปลา
ไส้แหนงเพิ่นก่อลงมา
ตัวเหี้ยวเหี้ยวนี่บ่ มันเหี้ยวเว้ยเลย มันเหี้ยว
เราก็สิมาเอา
พี่พี่
เราก็สิมาอยู่
อันเด้เด้ตอนเฮาสิบ่ได้กอเฮาสิเก็บเพราะว่า เพราะว่าอีแม่เราสิกอเอง อีแม่เรากอไว้เป็นใบได้พี่น้องเอามือเรามือชำนาญ
อืม
ก้อนมาใหม่ก็แกงแซ่บแซ่บมือ
นี่เนาะเฮาก็ไล่ประมาณนี้
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกอิหยังฝนตก
แม่
กินแล้วก็นอน
เฮาสิเฮาสิเอาไปแกงตอนเพลแกงซุ่มกันตอนเพลพี่น้อง
หลายคนหลายกินหลายคนเด้อ
ใครอยู่ ใครอยู่ไกลก็มากินนำกันเด้
อืม
อ
แกงแซ่บๆเด้อ
อย่านั่งเคี้ยวๆใส่กบเด้อพี่น้อง
เฮาเฮาเฮาสิแกงใส่ได้อย่างเฮาก็สิแกงใส่กบใส่อิหยังแล้วก็แล้วก็เฮามีอิหยังกะปูเฮาเฮาเพราะว่าเฮาแกะกะปูเน่าไว้มื้อนี้ก็เลยมาหาหน่อไม้ไปแกงใส่มันก็แซ่บได้กับปูเน่าถ้าเฮาแกะกะปูแต่ว่าก็บ่เน่าปานใดให้มันแบบมีกลิ่นน้อยหนึ่งมันก็สิหอมๆ <laughs> ก็แล้วแต่ผู้ใดมักคันผู้ใดบ่มักก็สิก็สิบ้ามิ้นเนาะ
ใส่กระปูหอมๆแซ่บๆ
แต่ว่าแต่ว่าจ้อยนี่มักบ่จ้อย
มากมากข้อยมาก
<laughs> เช้ากอก็ยังมักคือกันถ้าแกงหน่อไม้ใส่กระปูนี่เบิดใจได้พี่น้องแซ่บ
ใส่กบหน่อยนำ
เฮาสิเฮาสิเปลี่ยนอีแม่กอมื้อยาอีแม่กอบัดนี้ข่อยบัดนี้ฮะข่อยสิมากอเองกอเปลี่ยนอีแม่เพราะว่า
ได้อีวะนี่
ก็ได้อยู่หาได้บ่ทันได้ได้ยังได้กอเพราะว่ายังสิไปเบิ่งได้กออยู่โอ๊ะ
กินน้ำเด้อ
เฮาก็สิเอาหน่อมันนำไปหาเอาหน่อมันนำปะ
เฮาสิเฮาก็สิกลับไปเก็บเอาเพราะว่ากอลงมาบางอย่าง
มาเบื่อนี่เนาะ
หยาบเข้ามาติ
สาวกอกำลังสิไปเก็บเอาเนาะ
ใส่เดี๋ยวกอลงมาบางอย่างนี่มันแข็งทางไหนบ่โอ้อีพุ่นอีพุ่นเฮาสิเข้าไปเอามันมันอย่าโคกแน่อย่าโคกแน่เอ้อโอ้โอ้ตายตายโอ้เสีย
ระวังโง่ครบเด้อ
ขันโต๊ะขันโต๊ะก็มีกระทือว่าเจ็บอยู่เลยนี่โอ้
ถือว่าเจ็บหลายเติบ
อะไรสิเอาอะไรจังไดบัดนี้โอ้อืมฉันบ่เอาโอ้ยเพื่อสิได้เพื่อสิได้สะจบ
เอาซะ นี่เฮาก็สิมาเอาหน่อมันนำเนาะ
ก้อนมันมีบ่ เฮาเดี๋ยวมึงมึงสิฮักเอาหน่อมันเอาบ่
เอาหน่อมันนำ
เฮาบ่หายเลย
บ่บ่หาย
โอ้ก็คิดว่าหน่อใหญ่หน่อแต่งๆหนึ่ง
นี่เด้นี่เด้หน่อมันหน่อส่ำนี้เฮาก็สิเอาเนาะนี่เนาะหน่อนิดหน่อยนี่แน่ๆฮักบ่เป็นนี่
เออเออ
นี่เนาะเฮาก็สิได้ประมาณนี้
เฮาก็สิไปก่อเบื้องนั้นก่อน
ไปเอาหม้องใหม่กอใหม่
โอ้ ก็ย่านมันมีอยู่หันเฮาสิมาก่อน้ำดัง
นำมาเลย
เอาดู เฮาสิไปเฮาสิไปเบื้องนั้นบ่เจ้า
ไปเบื้องนั้นต่อไปเบื้องต่อ
เฮาสิเฮาสิไปเบื้องเฮาสิไปเบื้องนั้นอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเฮายังได้บ่ทันได้ได้ถ้าไปปอกมันก็สิมันได้บ่ได้นะมันก็เพราะว่าเฮาสิ ยันมันได้บ่ได้แล้วก็แบบมันก็สิบ่พอกินเพศ
เอาไปย่างไปทาง นำมาเลยเนาะ
มันมันเหี่ยวเลยจ้ะ โอ้ตัวนี้จ่อยเฮาบ่เห็น เฮาก็สิเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนอีแม่แล้วก็สิมาก่อเอง
ก้อนนี้มันก็สิได้แน่แต่ว่ามันสูง
เฮาก็บ่ได้ก่อเฮาสิเก็บซื่อๆเพราะว่าอีแม่เรา
ไปเก็บซอยกันเด้อ
เราสิก่อเอง ก็ยังได้บ่ทันได้ได้ปานใดประมาณได้อยู่กำหนึ่งนี่แหละ ว่า อู้ผงไปฮอดพุ่น
หวัดดีพี่น้องเอ้ย
นี่เฮาก็
เออค่ะ
หามาเดี๋ยวเนาะ
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็เบิ่งยาเฮาก็ยังไปหามาตอนนี้เฮาก็สิมา
โอ้
นี่เฮาก็สิมาปอก
มาปอก
โอ้ก็กิน
เฮาสิมาปอกแล้วเฮาก็สิแกงแกงกินเพล
แกงกินเพล จาก
กินหลายๆคนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
กินหลายๆคนมันจังแซ่บน้ำกันนัวเด้อ
มากินนำกันเด้อนี่ก็กำลังสิปอกกำลังสิแกง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็ปอกหน่อไม้ตอนตอนสิเพลเนาะสิแกงกินเพล
เออ
ได้
มามา
เอาไปจ้ะ
กะทายเห็นคนนะ
นี่ก็คือ นี่ก็คือหน่อไม้ที่เจ้ากอไปหามาบางอย่างกับแม่เนาะ
นี่เนาะก็สิประมาณนี้
แล้วก็กับ อืมกับสาวจอยนี่ก็ได้ได้อยู่ได้พี่น้อง
บอกไปบัดนี้ ออกไปแล้วนี่ก็ปอกหน่อบักใหญ่เด้อบัดนี้เด้อ
อากาสิมาปอกปอกกะสิเฮิงเติบได้พี่น้อง
อ่า เพื่อมันสิได้เอาหน่อหน่อไม้หน่อไม้น้อยๆหน่อไม้สังไผ่บ้านเฮาหน่อบ่คือหน่อไม้ได้หน่อไม้โจดเขา
นี่ก็กำลังปอกอยู่
อืมคันว่าสิเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้ามันก็เกี่ยวบ่ได้ฝนมันตก เขา
หน่อไม้อันนี้หน่อไม้อันนี้มันคันคายเลยพี่น้องเอ้ย
เขาก็แช่น้ำ
มันบ่คือหน่อไม้ไผ่เพราะว่ามันมีคนแบบนี้เด้มันมันมีคนแบบจังซี่
อันนี้หน่อไม้สางไผ่เขาเอิ้นว่าหน่อไม้สางไผ่
เอออันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้สางไผ่มัน มันก็มีคนเนาะคันว่าอันนี้มันก็คันคายคันว่าอันนี้
ญาติผู้บ่จักบ่หน่อไม้
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้แม่เพิ่นกำลังสิแกง แกงหน่อไม้หน่อไม้สางไผ่ ก็สิมีข้าวหุงเราแหน่เพราะว่าเราหุงข้าวกินกับแกงหน่อไม้แหน่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังพดออกออกออก
ใส่กระปูเน่าพร้อมเด้อพี่น้องมากินเด้อ
จะใส่กระปูนำบ่แม่
ใส่กระปูเน่าพร้อมแซ่บแซ่บ
อันนี้สิเผาเอาบ่บ่เผาดอกเนาะ
อันนี้สิเผา
ดอก
อันนี้ดอก
อันนี้
สิมีดอก
แค
เผา
ดินใหม่เผาเอาแล้วมันจั่งแซ่บก็สิมีได้อย่าง
เผา ปะไว้ตัวดิบเนี่ยเด้อเผาหน่อยหนึ่ง
เราหุงข้าวกินกับแกงหน่อไม้แหน่แกงหน่อไม้ร้อนร้อนกับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
พอดีกินเพลเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือดอกแคบ้านเราเนาะเราก็สิเผาเอาเผาแล้วก็ไปล้างแล้วก็มากินกับแกงหน่อไม้
บ่เผาก็กินดิบก็ได้
กินกินดิบแต่ว่าคันกินดิบมันสิบ่แซ่บเราก็ต้องเผาเอาเด้อพ่อแม่เอ้ย
เผาแหน่ พ่อแม่พี่น้อง
<laughs> พ่อแม่
เออ
แซ่บแซ่บโลด
นี่
ตอนนี้กำลังซีมอยู่เนาะ
แม่กำลังซีมแม่เราเพิ่นสิแกงแล้วแล้วเพิ่นกำลังซีมว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
<laughs> แซ่บบ่แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
คือสิหอมกะปูเน่าเนาะ
แซ่บ
ข้างลง
ปรุงอ้าวใช้ได้สวย
แล้วเนาะ
นี่ก็ปรุงเรียบร้อยแล้ว แกงเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะตะสิตักนี่
เอาแล้วบ่นะ เอาแล้วบ่นะ
ใส่กระปูเน่ามันก็แซ่บแต่ว่า
มา นี่ก็คือเนาะก็แกงแล้วแล้วตอนนี้เราก็สิตักแล้วเราก็สิลงไปกินกัน
อืม สีสันเป็นตาแซ่บ มีกะปูนำ กะปูอันนั้นที่แกะไว้
กระปูกระปูแก่ไว้ก็สิเน่าหน่อยหนึงพอดีหอมหอม
พอดีมีกลิ่นหอมๆจักหน่อย
นี่ก็เราก็กินไม้แล้วก็เราก็สิมีผักเกษตรแล้วก็มะกะทินมีข้าวหุงน้ำพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
อื ม เป็นตาแซ่บเนาะ
พอได้ใจ
ไป นี่ก็กำลังสิลงไปกิน มาเด้อ มาเด้อ กำลังลงมา
ตั้งเดี๋ยวก็ตั้งค่ะคันตั้งมันสิเห็นเบิดอยู่บ่จ้ะ
นี่ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อย แกงหน่อไม้
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเพลน้ำสาวกอเด้อมากินข้าวเพลน้ำครอบครัวสาวกอ
อันนี้ข้าวหุง อันนี้
แอนนากินบ่
หม้อก็สิมาคือกัน
ให้เอิ้นเลยเว้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ตอนเพลฮ้อนๆ
กินแกงหน่อไม้
แซ่บแซ่บได้อพี่น้อง
เอาเถอะเด้อ
แซ่บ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 
กินตอนเพล
จะได้ละพัน
อืมเฮ็ดจังไดล่ะบัด
เนาะแกงหน่อไม้แซ่บๆพี่น้อง
บ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยมากินข้าวเพลนำครอบครัวสาวกอเด้อมื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่กระปูเน่า
สวัสดีค่ะกัน คนไทยเขาจังจาง
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บ กระถินแก่พอ
เบิ่งค่อยสิจับกล่องของหลังอากาศสบายดีเด้อ
บ่ อืมเราอย่า
อืมเฮาสิ เอาเข้ามาให้พี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะ เอาแกงหน่อไม้
อืมมาเด้อมาเด้อแซ่บเด้อแกงหน่อไม้
เปล่าสบายดี สบายดี
แกงใหม่สบายเลยแซ่บ
สบายดีมาได้มากินแกงหน่อไม้เด้อ
อืม
แซ่บบ่แกงหน่อไม้มื้อนี้
แซ่บใจ
แซ่บหลายมื้อนี้
แซ่บบ่พ่อ
แซ่บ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 ได้
มาเริ่มมากินน้ำกันเด้อ
แซ่บบ่แม่
แซ่บแซ่บ
สีมืออีแม่มื้อนี้แซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินเด้อ
ผักกระปูเน่าพ่อ
ข้าวหุงน้ำเด้อพี่น้อง
กินไม่ได้บักก่อย
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ
กินเนาะ
เอ้าก็สิลงกับผม
จึงข้าวหุงนำ
อืม
อันนี้เป็นกระปูที่เฮาแกะใบแกะใบมื้อเช้านี่
ดูก่อนก่อน
อืมข้างกลางนี่ก็โพสต์ก่อน มันเท่ากระด้าน
พอดีแสบไปซ้ำ
หักอ่อนดีได้สัน
กำลังฮ้อนๆอ่อนดี
กินได้อยู่
กูมักซ้ำนี้มันอ่อน มือนั่นพงโพด
ก่อนก่อน
มันเป็นอย่างนี้เขา เริ่มเขาอ่ะ
มันเป็นตะแสบแน่นะ เต็มบ่วงเลยล่ะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่บ่สอ
แซ่บหอมก็สิ
อืมขึ้นไปจะแสบเนี่ย
แซ่บบ่แอนนา
แซ่บแซ่บแซ่บหลาย
ฝีมือฝีมืออีแม่แล้วแกงมันแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แกงหม้อกระป๋อง
แกงแหนงหน่อไม้สร้างไฟ
เพราะว่าถ้าอ่านก็ดูดูเนาะมันเนาะ
แซ่บหลาย อิ่มแล้วตอนนี้
แซ่บแห้งบ่
โอ้ยเขาบ่ได้ยินเบาซ้ำบ่สูง
แซ่บเบิดแล้ว
แซ่บหลายอิ่มแล้วไปเด้อ
อืม เว้าดังๆเป็นว่า
แซ่บหลายสาวแอนเพิ่นว่าอิ่มเดี๋ยวไปก่อนเด้อเพิ่นว่า
ไปก่อนบ๊ายบาย
คลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้คลิปหน้าแต่ก็ไปเบิ่งต่อๆไปว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปอิหยังแหน่ค้างก่อนเด้อ
ข้างใคร
ได้เบียร์อีกแล้วยี่ห้อย
กะกะก่อนเฮาสิจบคลิปเฮาก็คันเฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องทางพ่อแม่พี่น้องนำเด้อ
เนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าไผมักไผอิหยังก็กดไลก์กดแชร์ให้เด้อ
ไปหาเพิ่นคันมักคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องกอละกันแฟนเพจ
สาวกอแฟนเพจเนาะ
ให้พวกเราได้เด้อ